อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวดัดขาก่อน ถอยดิ เอา
เอาจกจก
เดี๋ยวใส่ทางบนอีกอันนึงบ้าง
จกจกจก
เออ ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไอ้ผ้าล่ะนอนแม่ผ้า
เออ
นอนผ้านี่
นี่ผ้าเสื้ออยู่หลังข้านี่
ผ้า
เออ
มันลื่นน่ะ ต้องใช้ผ้านะนอนผ้า
เออ ไปไปช่วย
ไปช่วยนอนนะ
เออ แกไปดึงสายนู่น แกไปดึงเชือก
มามา มามาป้าดึงเชือกเองไป
เออ เฮียไป
ผ้าแล้วนะผ้าที่มัดเสื้อ
คนละขากันนี่นี่เสื้อลุงนี่เสื้อลุงนี่
เนี่ย
เออ เอาคนละขาคนละขา
คนละขา
ค่อยๆเด้อ ค่อยๆหน่อย อย่าอย่าอย่าไม้ไม้กันไว้เยอะเออ จับหัวก่อน จับหัวมันรูปๆหน่อยให้น้ำเลือกเมือกมัน ไปใส่ที่หัวมันหน่อย
Vô
เออ
ใจดีๆลูกใจดีๆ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 ไว้ใจดีๆไว้
ได้แล้วได้แล้ว ค่อยๆค่อยๆได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวหัวออกก็
ใจดีๆใจดีๆไว้
Bao rồi này.
อืม
Một bát tích máu ăn này.
เออ มันขยุบไว้ที่เนี่ย
ใจดีๆไว้เบงลูกเบง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวปล่อยมันก็ได้ปล่อยให้มันเบ่งก่อน หรือยังไงดี
ดึงดึงไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวตายข้างท้อง
จะออกแล้วมันจะออกแล้วหัวมาแล้วนะ
เอามือล้วงหัวหน่อย เอารูปรูปหัวมันหน่อยเออ เออ นั่นแหละรูปรูปหัวมันหน่อยให้มันลื่น
ทางทางช่องคลอดมาหน่อย เอามือทางช่องคลอดมาหน่อยหัวสาวด้วยมือทางช่องคลอดด้วย
เออ
Là tin tin tin
แกงอยู่ไหนล่ะ
ไปไหนไม่รู้
tin bị khóc cao tin bị cao đẹp
เอา
ไปไหนไม่รู้
mà
เอาไม้มาสอดทางบนหน่อยที่จุ๋ม
ไม่มีมือ
เนี่ย
มันไปไหนอ่ะ
Tin bị cao
โอ้ย
ใจเย็นๆลูก
โอ้ยกลัวลูกทำไมมาออกยากนักล่ะ
เอามือแหวกแหวกอีฟี่มาหน่อยดิ
เอามือลูบเอาเอาดำ
เอามือแหวกแหวกอีฟี่มาหน่อยดิ
แวะแล้วมัน ใหญ่อะ
มันใหญ่อะลูกมันใหญ่
เออ
ตัวใหญ่
ใจเย็นๆลูก
เอาเอาเอาดึงอีกหน่อยอีกหน่อย หัวจอกแล้ว
แล้ว
เออ
แกนเข้าไปดึงช่วยหน่อยดิแกน
แกงมาเอาไม้สอดทางบนไปนาจะช่วย เอาเอาถอดไม้นั่นออกสอดสอดบนนี่
ทำไม ฮะ
เนี่ยเอาไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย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 ไม้อันที่หลุดเนี่ย
ไหนไหนเนี่ยนะ
มาเข้าใหญ่
มาอยู่ทางนี้มาสอดนี่มาสอดทางหน้านี่เดี๋ยวก่อน นี่ทางนี้ทางนี้ไปใส่บน
เร็ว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 ้
โอ
เร็วเร็ว
หมาเนี่ยข้ามหัวนะ
มาตอนไหน
สอดใส่บนนี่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 
นี่นะ
เออ เดี๋ยวนาจะเข้าไปดึง
เร็วมาช่วยเขาดึง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่บนนู้นเออ
เอา
เออ
ไป
ไปไปช่วยกันดึง
ไปดิ
ไปช่วยกันดึงแม่ไม่ไหวแล้วนะช่วยกันดึง
ใหญ่อะ
ใจเย็นลูก
มันไม่แรงไม่พอ
เออ
สามคน
ปล่อยปล่อย
น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ
ปล่อยปล่อยก่อนเออหัวมันใหญ่มากเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันรู้
เออมันร้องแล้วแม่มันน่ะใจเย็นลูก
เอาหนึ่งสองอีกหน่อยอีกหน่อย
เบงเบงลูกเบง
เดี๋ยวเอาหัวมันออกก่อนมาก่อน เดี๋ยวขาดันไป
มาแล้วหัวพอแล้วหัวพอแล้วดึง
หนึ่ง
ดึงกดดึงกดตดลงนายดึงกดตดลง
เออ ออกเลยออกเลยหนูเอ
โอ้โห
ย เอาง่ายๆลูก
โอ้โห จะตายทั้งนั้นเนี่ย
เบงเบง
ดึงต้นต้นลงหน่อยเออ
เออ
เบง
เออ
เบงเบง
ไปดีๆ
โอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
ไปก่อน
มันใหญ่เกิน
ถ้าไม่ช่วยไม่ได้หรอกตาย
ดึง ดึงต้นต้นลงหน่อย ดึงต้นต้นลง ดึงต้นต้นลง
เบงเบงลูกเบง
ดึงต้นต้นลงเออ
เบงเบงเบงเอาผ้านะก็ไม่เอาดึงเนาะมันลื่น
ดึงต้นต้นลง
เอาผ้าดึง
ไม่เป็นไรแล้วมันหายใจได้แล้ว
ผ้าดึง
ไม่ใช่แล้วแม่มันนั่น
แม่มันจะหมดลมแล้ว
เออไม้ถอดถอดถอดไม้ออกไปแกะแกะถอดไม้ออก
มันไม่ออกแม่มันลงแล้วนะแม่มันหมดลมแล้วแล้วดึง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 
เหนื่อย มันเหนื่อย
ดึงดึง
อู้
แม่มันหมดลมแล้วนะ
ถอดไม้ออก
เหนื่อย
แม่มันหมดลมแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกมันเหนื่อย
ถอดไม้ออก เดี๋ยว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 ก่อนโอ้ย
เอาผ้าเอาผ้า
มัน
โอ้
อ๋อ
จะบาดมันไหมอ่ะ
ยเอ้ยเอ้ยเออ
โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
ถ้ามันไม่ช่วยตายอ่ะ
ตัวมันใหญ่เกิน เออ
เป่าปากเป่าปากนอนเป่าปากนอนเป่าปาก
อู้
แม่มันจะหมดลมแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรโอ้
รอดตายแล้วลูก
เป็นไรหรอกมันโอ้ย
ตัวมันใหญ่
ตัวมันใหญ่แม่มันล้มเลยนะเห็นไหมน่ะ
หมดแม่หมดแรงเลยอ่ะ
แม่หมดแรงเลยรอดตายแล้วกูถ้าไม่ช่วยตาย
อ้าว
มันเหนื่อยมันเดี๋ยว
อ่ะ
อีปีอีกแล้ว
มันก็หาย
อ้าวตัวเมีย
ตัวเมียอีกแล้ว
เออ
เออดีแล้วตัวเมีย
เป่าปากเป่าปาก
มันเป็นไรหรอก
หายแล้วได้แล้ว
ถ้ามันไม่เข้าซองตายอ่ะถ้าไม่เข้าซองตาย มันหูเนี่ยมันเข้าซองเลย
รอให้มันออกเองไม่ได้อะ
โอ้มันเข้าเองแล้วปะ
เอาไปทางนั้นเลย
มันจะเดินก็เข้า
มันเดินเข้าซองเองเลย
โอ้
มันรู้มันรู้เดินเข้าเองเลย
ยโอ้
แก้นี่ก่อน
มันเข้าว่าไม่ช่วยอ่ะตายอ่ะ
มันลุกขึ้นแล้วมันลุกขึ้นแล้ว
จะไม่ไหวแล้วแม่มันอะ
โอ้
ถูกคอแล้วมันเดินเข้าซองเลยอะ
โอ้ยตัวใหญ่จังเลย ตัวเมียอีกมั้งเนี่ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเมีย
เออ ตัวเมียอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เอาเอาตรงหัว
เออโอ้โอ้โอ้
เออ
ตัวมันใหญ่เนาะพวก
เออ
โอ้แม่มันตัวใหญ่เหมือนกันน่ะ
เบลอเลย โอ้สีนี้ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยยังนี่ให้เขาช่วยเลยนะเมื่อวานไอ้จับมัน
เนี่ยเอาเอาไว้ตรงตีนนี่แกงอ่ะ
โอ้ยพอพอ
แกงแห้งๆ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วโอ้ย
อ่ะแห้งๆหน้า ตรงตีนนี่แกงแห้งๆอ่ะตีนอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยนอน
เอาเอาเอากระสอบ
เออ
อืมเป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มันฟื้นเดี๋ยวก็
เอาตีนเคลียร์เคลียร์เข้าแกง.